สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ 2 ตัวล่างเน้นๆ ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 64 สถิติยังเดินดีต่อเนื่องติดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณ สูตรนี้ดาวเรืองจะคำนวณย้อนหลังกันทั้งหมด 3 งวด เพื่อหาค่าของงวดวันที่ 16 มีนาคม บรรทัดแรกนะคะนำรางวัลที่ 1 6 ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย 2 ตัวและบวก 3 คงที่ค่ะ บรรทัดที่ 2นำรางวัลที่ 1 6 ตัวตั้งตามด้วยเลขท้าย 2 ตัวแล้วบวก 3 คงที่ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ8บวก8เป็น 16 16บวก5เป็น 21 21บวก5 3 ครั้งนะคะ เป็น 36บวก3คงที่นะคะ เป็น 39 เราใส่ 9 หลังค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ8บวก8เป็น 16 ค่ะ 16บวก9 2 ครั้งนะคะ เป็น 34 34บวก5 2 ครั้งค่ะ เป็น 44 44บวก3คงที่ค่ะ เป็น 47 ค่ะ เราใส่ 7 หลัง ดาวเรืองคำนวณ 2 ตัวล่างได้ 97 นะคะ ตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ เข้า 97 ค่ะ เข้า 100% ค่ะ มาดูงวดถัดมานะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก7 3 ครั้งนะคะ เท่ากับ30 30บวก3คงที่เท่ากับ33 เราใส่ 3 หลังค่ะ มาดูงวดถัดมา มาดูบรรทัดถัดมานะคะ2 1บวก1เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก7 2 ครั้งนะคะ เป็น 16 ค่ะ 16บวก3คงที่ค่ะ เป็น 19 เราใส่ 9 หลังค่ะ สูตรนี้ดาวเรืองคำนวณหลัก 10 ได้ 9 หลักหน่วยได้หลัก 10 ได้ 3 หลักหน่วยได้ 9 ค่ะ รวมกันเป็น 39 ตรวจผลรางวัลนะคะ ได้ 39 เข้า 100% เต็มค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ2บวก2เป็น 4 4บวก4 4บวก3เป็น 7 7บวก9นะคะ 3 ครั้ง 34บวก3คงที่ได้กับ37 เราใส่ 7 หลังนะคะ มาดูบรรทัดต่อมานะคะ2บวก2เป็น 4 4บวก0เท่ากับ4ค่ะ4บวก3 2 ครั้งนะคะ เท่ากับ10 10บวก3นะคะ เท่ากับ13ค่ะ ดาวเรืองคำนวณหลัก10ได้7หลักหน่วยได้3นะคะเป็น73มาตรวจผลรางวัลกันนะคะ เข้า 100% เต็มเลยนะคะ2ตัวล่าง73มาดูงวดประจำวันที่16กันเลยนะคะ3บวก3เป็น6 6บวก6บวก8เป็น14 14บวก3 3ครั้งนะคะ เป็น23 23บวก3เป็น26ค่ะ เราใส่6หลังค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะ3บวก3เท่ากับ6แล้วก็บวก6บวก3 2ครั้งนะคะเป็น12 12บวก18เป็น20 20 20บวก3คงที่ค่ะ ขออภัยค่ะ3บวก3เป็น3บวก3เป็น6 6บวก3 2ครั้ง เป็น12 12บวก18 12บวก8 2ครั้ง เป็น28 28บวก3คงที่เป็น31ค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้61นะคะประจำงวดวันที่1มีนาคม รอลุ้นผลนะคะ ว่าสูตรที่ดาวเรืองคำนวณ จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวยเผื่อท่านใดชอบก็สามารถตามได้ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลัง เพื่อนำ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องค่ะขอบคุณค่ะ